เอาละครับผมยินดีต้อนรับนะครับ <laughs> เอาละครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่กับรายการ Suvit TV ครั้งหนึ่งเลยกับ ตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่กับเกม Zetria นะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่ใจไอ้ค่าพาขวาด้วยนะครับเพราะว่าผมตั้งเบอร์ไว้นะครับใครที่อยากซื้อเกมก็ไปซื้อกันเอา ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมซีรีส์ใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผม ก็นานๆที่จะเอามาลงอะนะ <laughs> ก็วันนี้นะครับเรามาเล่นเกม Pixel ละกันเนาะซึ่งไอ้ Mirror เราก็ต้องขอพักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าโอ้นานแน่นอนกว่าจะเราจะจบซีรีส์นะครับผมก็โอเคเอาเป็นซีรีส์นี้แกทุยซีรีส์เกมใหม่นี่ก่อนละกันเนาะเผื่อแบบ อ่าพี่ผมไม่ชอบเลี้ยงเพชรแล้วผมอยากให้พี่เล่นเกมอื่นได้ไหมอ่านี่เลยฮะเกมนี้เลย Zetria ถามว่าเป็นเกมแนวอะไรเป็นเกมแนวข้ามแพลตฟอร์มอะซึ่งผมก็ได้ซื้อเกมนี้มาแบบสดๆร้อนๆซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้ซื้อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน Steam แต่นี่เป็นซื้อในอ่าเขาเรียกว่าเว็บเว็บชมพูอะ โอเคพูดมากพร่ำเพลิงแล้วเราไปเล่นนิวกันเกมดีกว่านะครับผมมันบอกว่า process game start นะครับ ก็โอเคเรื่องการสอน Welcome to ยินดีต้อนรับสู่ Zetria นะครับผมอันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ W A S D Space E โอเคเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนนะโอเค W กด Space Bar เพื่อกระโดด อันนี้กด A A D S แล้วนี่คืออะไร E E กดอะไรไม่ได้แล้ว กดคลิกอะไรไม่ได้อ่าอันนี้กดเมาส์ได้ คลิกขวา โอเค เดี๋ยวก่อนเริ่มนะครับผมขอทำความเข้าใจกับเกมก่อนว่ามันเล่นยังไง ผมลองใช้ลูกศรดูดิ ลองใช้ลูกศรเกมนี้เกี่ยวกับอะไรเออเผื่อมีคนสงสัยนะครับเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับอ่าเอ็งยิงเอเลี่ยนมั้งครับผมยังไม่ผิด นะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเรื่องเล่นสดๆร้อนๆเลย กะว่าเดี๋ยวลงวัน เสาร์นี้นะครับโอ้พี่สาวนี่คือกด B ใช่ไหมกด E หรือกด B ก็ได้ Witcher Hologram โอ้ Sub Zero จี ทรี อืม เหมือนกับว่าอันนี้มั้ง sure I'm check out ก็คือแบบว่าอ่าขอบคุณที่เธอมาช่วยไปเช็คอะไรให้หน่อยนะ โอเค เกมนี้ผมจะเล่น ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ คลิปละ ยี่สิบ นาที สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้คืออะไรกด โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว มันให้เราคลิกอันเนี้ยอันนี้ปิดได้ โอเค กด E ปิดได้ เฮ้ย มีมอนด้วย ดูดิ มันมีจุ๋งด้วยฮะ <laughs> มีจุ๋มนะฮะ มีจุ๋ม กด R reload แล้ว กด คลิกซ้าย reload มันยิงไม่ได้เหรอ โอเค ยิงได้ ยิงได้ มีกระสุนจำกัดฮะ กด A หรือ Space Bar Jump อันนี้ผมกด W Z ไม่ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยว โอเค นั่งได้ แสดงว่านี่ โอเค นี่โดดได้ โอเค อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ ฟืบ ไปทางนั้น โอ้ไปไม่ได้อันนี้ไปไม่ได้ อ่าอันนี้ไปไม่ได้ใช่ไหม แล้วมันวิ่งไม่ได้นะกดชิปวิ่งไม่ได้นะครับผมบอกไว้ก่อนกดชิปวิ่งไม่ได้โอเค part แรกจะเป็นการงงงวยหน่อยเนาะถ้าท่านผู้ชม อ่าแบบว่าพี่ทำไมถึงไม่ทำแบบนี้อะพี่อ่าอันนี้คือการเล่นครั้งแรกฮะ ชืบโดดได้สองจังหวะโอเคอันนี้ปึ๊บมาตรงนี้ใช่ไหม โอเค ไปไม่ได้ไม่มี power โอเค อ๋อนี่กล่องนี้ยิงไม่ได้นะผมไม่อยากเสียกระสุนนะ <laughs> เสียเสียความโง่ไปแล้ว โอเคมาทางนี้ใช่ไหม โอเคให้นั่งโอเคเดินไป โอเคต้องบอกว่าผมจะเซ็นเซอร์ไว้นะครับประมาณนี้โอเคนี่คืออะไรกด E เพื่อเช็ควาร์ปโอเคมอนตัวแรก หนึ่งสองสามโอเคสามนัดแตกโอเค แล้วก็กด F กด F ไปเลย กด F ถีบได้โอเค โอ้ แล้วมีกล่องด้วยใช่ไหมโอเคเปิด power ใช่ไหม เปิด power โอเค ลงมาตรงนี้ใช่ไหม โอ้ไม่ได้ กลับมาก่อน โอเค จ้ะ เสียงเกมเดี๋ยวเสียงเกมอาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าอ่าพี่เสียงเกมมันทำไม อันนี้หรือเปล่ามันมันไปกับ voice เลยฮะ นะครับ ผมก็จะ เนี่ยผมจะเอาแค่นี้นะครับนะ โอเค โอ้ จะโอเค โอเค ไปไม่ได้คีปนี้ ต้องการคีย์การ์ดอ๋อโอเค we need to key card แต่มันต้องให้เราลงไปโอเคนี่ก้มได้โอเคผมจำไว้ ตรงนี้เราไปได้ปึ๊บ ตรงนี้กด รูปดู ว่ามีอะไรบ้างโอเคคลิกขวาดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้ มอนมันปีนมาไม่ได้ใช่ไหม จื้อปีนมาไม่ได้เว้ย แต่ผมยิงไม่ได้นะ กด กด F หรือเปล่า กด F มันยิงไม่ได้อะนี่นะยิง ยิงไม่ได้ โอเค อือหือ โอ้ตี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  นั่นนี่คือ ยิง โอเค อ่าข้ามแพลตฟอร์มเหรอ อืม เอ่อตรงนี้เราไปไม่ได้ใช่ไหม โอเคตรงนี้เราไปไม่ได้ฮะแล้วก็โดดโดดนี่ติดแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว โอ้โหโอ้ หนึ่งสองสามนัด โอเคไปได้เลือดใช่ไหม อันนี้ได้คีย์การ์ดโอเค ได้คีย์การ์ด โอเคไป ไปฮะ อาจจะมีสลึมสลือหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ยะให้ยะ จุบปะจอ ผมไม่รู้นะครับว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรดีมีคน cast ไปหรือยังนะ แล้วก็อย่าถามผมฮะว่าอ่าพี่เกมนี้มีลงในมือถือไหมครับอย่าถามผมฮะอย่าถามผมแบบนั้นเพราะว่ากูไม่รู้นะครับ ถ้าไม่เขาก็น่าจะรอคน port ลงนะครับอืม ซึ่งจริงๆผมอยากให้ท่านผู้ชมเล่นบน พี ซี มากกว่านะครับมันดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว มันเป็นเอกลักษณ์มากกว่าโอเคคีย์การ์ดเรียบร้อยใช่ไหม อันนี้เปิดหรือปิดวะนะ ไม่ใช่ อันนี้ดู Menu to card โอเค ปิ๊บอืมแล้วตรง หน้านี้ไปไม่ได้ใช่ไหม ตรงข้างล่างนี้เราไปไม่ได้ หืม มันมีช่องปิดเหรอ นั่นนะ เอ๊ะไม่นะ ขอขอลองแป๊บนะ ขอลองแป๊บนะ อืม มันสไลด์หนอนไม่ได้นะ กด E reload อะไรไม่ได้ฮะกด F ได้แค่อย่างเดียว โจโจโจ โจ และนี่คือสิ่งที่ปั๊บไปเปิดประตูมันมันมีลูกศรแปลกๆอะมันนะ ผมเห็นลูกศรแปลกๆอยู่ตรงข้างล่าง คุณท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมีลูกศรแปลกๆตรงนี้ ผมลองไปดิ ลองไปดิ ใช่ไหม น่า แสดงว่ามีของซ่อนโอ้โห โอ้ยมีทางลัดเหรอ โอเคมีทางไปโอเคแสดงว่านี้ เออมันทำอะไรได้วะ แป้งแป้งแป้ง แป้งแป้ง เอฟกดยิงไม่ได้ เตะหนึ่งนัดโอเคมี enemy zone contrast ไปไม่ได้ โอเค ไปไม่ได้แสดงว่า น่าจะให้เรามาเปิดแล้วกด M ได้ไหมกดไม่ได้นะฮะเออกด F กด M ไม่ได้ กดเปิดแมปไม่ได้แสดงว่าน่าจะให้เรามาหาของตอน อ่าช่วงท้ายมั้ง มาตรงนี้เราไปไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าเราได้วะ ไม่ได้ ไม่น่าได้โอเคไปเถอะ ไป ตื้อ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  ตื้อตื้อ ตื้อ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 ไปไปมูบมูบมูบโอเคกระสุนแปดนัด โอเค เปิด ข้างล่างเปิดด้วยไหม ข้างล่างไม่เปิดด้วย โอ้ยอย่าเพิ่มดิพี่พี่พี่อย่าพี่อย่าสวนหนู หนูยิ่งบอบบางอยู่พี่เนี่ยว่าแต่เราจะลงไปยังไงวะ ข้างหน้ามันมีทางไปฮะผมยิ่งเป็นคนที่ชอบเล่นเกมอะไรอย่างนี้แล้ว ชอบทะเลทลายด้วยสิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงโดดไม่ได้อะ What the fuck อย่าบอกนะว่าโดดไม่ได้ โอ้โหชัดเจนแล้วไปขึ้นไปไหม โอเค โอเคหนึ่งสองสามโอเคแตก อ๋อมันมีทางไปโอเค แสดงว่ามันไม่จบแค่นี้แน่นอน อืมไม่จบแค่นี้แน่นอนแสดงว่ามันต้องมีทางไป นั่นนั่นคืออะไรมีคนนอน โอ้ฟักหนึ่งสองสาม มีมอนด้วยหนึ่งโอ้อันนี้คืออะไรอะ มันขึ้นว่าหิวฮะนี่คืออะไร อ่า โอเค หิว มึงเรียกว่าที่นี้ตรงที่หิวแล้วนะว่าเขามานอนย่องแย่งอะไรเนี่ยพี่กด Y กด Q กด Q เพื่อเอาไปส่งเลยเหรอ หืมอะไรวะ อันนี้คือให้เราทำอะไรนี่ โดดโดดไม่ได้นะครับพอเราจับคนแล้ว พอเราจับคนไปแล้ว พี่เจนอนอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เจนอนอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ นี่คืออะไร โอ้เจะอืมอืมอืม อืมนั่นนะ อ๋อนี่หรือเปล่าโซตรงนี้โอ้ มอนเยอะหนึ่งสองโอ้ยโอ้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  โอ้เจ้า โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โหกระสุนหมดไปนึง ไปนึงพี่ อืมกระสุนหมดกระสุนหมด แล้วตรงนี้คือ ไปไม่ได้ใช่ไหมไว้ไปได้เนี่ย ทางโอเค ทางไปต่อใช่ไหม แล้วคำถามก็คือ เอ่อ กูต้อง กูต้องลากพี่คนนี้ไปด้วยดิเดี๋ยวนะ แต่ต้องลองดูฮะ เราต้องลองดู อันนี้คืออะไร ปิด อันนี้ปิดได้ โอเค อันนี้คือโซนสีเขียว โอเค โซนสีเขียว อ๋อ หรือว่าต้องพาคนมาตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม โซนปลอดภัยใช่ไหมพี่ มานี่เหรอ ใช่หรือไม่ Mission Complete อ๋อ นี่ไง อ๋อ อ๋อ จังซี่นี่เอง โอเค